เฮ้ยคุณอะไรเนี่ย
เสื้อคุณหมอเปื้อนประจำเดือนครับ ผมอยากจะมาเป็นคนไข้ของคุณหมอนะครับ
อะไรนะคะ
ไข้ที่ชน คนที่ใช่ของคุณหมอครับ
ถ้าจะมาก่อกวนรบกวนไปที่อื่นนะคะ
น้องดาววีคิดสมาย
ความดันปกติดีนะคะ
อ๋อค่ะ
เดี๋ยวเชิญเข้าห้องตรวจด้านในได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ ตาเดียวไปกับแม่หน่อยลูก
ครับครับ
หนูบีมจะไปด้วยกันไหมลูก
อ่ะ ไม่ดีกว่าค่ะคุณป้า พอดีบีมแพ้กลิ่นห้องตรวจนะคะ
เห็นไหม พี่บอกแล้วว่าไม่ต้องมาก็ไม่เชื่อพี่
ก็บีมคิดถึงพี่เดี่ยวนี่นา ถ้าอยู่ห่างกันนานๆ หัวใจบีมคงว้าวุ่นน่าดู
บีม นี่มันที่สาธารณะ อย่าทำแบบนี้มันไม่ดี
ไม่ดีอะไรกันตาเดียว ที่น้องทำมันก็น่ารักดีออก ว่าที่ลูกสะใภ้ของแม่ทำอะไรมันก็น่ารักไปหมด
คุณป้าก็
ไปตาเดียว แม่จะได้รีบตรวจรีบกลับ
ครับ
รีบกลับมานะ
เชิญด้านในได้เลยนะคะ คุณหมอรออยู่ค่ะ
ค่ะ ตาเดียว ลงไปรอแม่ข้างล่างก่อนก็ได้ลูก ดูท่าน่าจะนาน จะได้ไปอยู่เป็นเพื่อนหนูบีมเขาด้วย
อ๋อ ครับครับ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะคุณหมอ
ค่ะ อย่าลืมทานยาให้ครบด้วยนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ
ยิ้มมาแล้วเดี๋ยวแค่นี้ก่อนนะคะ
ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร
ค่ะไว้เจอกันค่ะ
ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ
คุณครับ
ครับ
ซูเปอร์แมน
ฮะ
ซูเปอร์แมนครับ
ซูเปอร์แมนอะไรของคุณครับ
เฮ้ยคุณอะไรเนี่ยมากวาดทำไม
อยู่เฉยๆก่อนครับคุณหมอ เสื้อคุณหมอเปื้อนประจำเดือนครับ บัตรสีบัตรเถลิงกลางวันแสกๆแท้ๆ ไม่เป็นไรใช่ไหมครับ
อ๋อ ค่ะ
เป็นไงบ้างครับ
โอเคแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยฉัน ส่วนเรื่องเสื้อคุณ เดี๋ยวฉันเอาไปซักแล้วส่งคืนให้นะคะ
ครับ ไม่เป็นไรเลยครับ
ค่ะ ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ
คุณหมอครับ คือผมรู้สึกไม่ค่อยสบายอะครับ ครั่นเนื้อครั่นตัวแปลก
อ้าวเหรอคะ คุณจะเอายาดมหรือว่าทานยาไหมคะ
ๆไม่เอาดีกว่าครับ ผมขอแค่รอยยิ้มหวานๆของคุณหมอก็พอครับ
คุณคะ ฉันไม่ได้มีเวลามาเล่นกับคุณมากขนาดนั้นนะคะ ฉันขอตัวค่ะ
คุณหมอเขาจะมีแฟนหรือยังนะ คุณหมอครับ
คะ
ผมอยากทราบว่าคุณหมอชื่ออะไรเหรอครับ
ลูกหมูค่ะ คุณจะถามทำไมคะ
คือว่าผมอยากจะมาเป็นคนไข้ของคุณหมอนะครับ
อะไรนะคะ
ก็แบบว่าไข้ที่ชนคนที่ใช่ของคุณหมอครับ
นี่คุณคะ ถ้าจะมาก่อกวนรบกวนไปที่อื่นนะคะ ฉันไม่สะดวกค่ะ
คุณหมอครับ
พี่เดี๋ยว พี่ทำแบบนี้ได้ไงคะ เยายหมอหน้าจืด แกบังอาจมาอ่อยพี่เดี่ยวของฉันได้ยังไงฮะ
เออขอโทษนะคะ คุณเข้าใจผิดแล้วค่ะ ฉันไม่ได้อ่อยแฟนคุณนะคะ
เขาไม่ใช่แฟนผมนะครับคุณหมอ
เป็นถึงหมอโรงพยาบาลชื่อดัง แต่ทำตัวแบบนี้เนี่ยนะ ใช้ไม่ได้จริงๆ
คุณคะ กรุณามีกาลเทศะหน่อยนะคะ ที่นี่มันโรงพยาบาลค่ะ
ทำไม โรงพยาบาลแล้วทำไม ขนาดไปทำบุญที่วัด แล้วมีผู้หญิงมาอ่อยพี่เดี่ยว ฉันยิ่งด่ามันต่อหน้าพระได้เลย
บีม พอได้แล้ว
ไม่พอค่ะ พี่เดี่ยวจะมาทำแบบนี้ต่อหน้าบีไม่ได้
เกิดอะไรขึ้นคะ
เออพอดีว่ามีเรื่องเข้าใจผิดนิดหน่อยนะคะ แต่ว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วค่ะ งั้นฉันขอตัวนะคะ
เดี๋ยว เธอยังไปไหนไม่ได้ทั้งนั้น ต้องอยู่เคลียร์กับฉันก่อน คุณป้าคะ ยีหมอหน้าจืดนี่ไม่ทำงานทำการค่ะ มัวแต่มากอดออดอ้อนพี่เดียว ไร้อย่างอายชะมัด
จริงเหรอหนูบีม
จริงค่ะ บีมก็เตือนมันดีๆแล้วนะคะ บีมบอกว่าถ้าคุณป้ามาเห็นจะดูไม่ดี แล้วมันก็บอกว่าชังหัวคุณป้าด้วยค่ะ
ขนาดนั้นเลยเหรอหนูบีม
ค่ะ
มันจะไปกันใหญ่แล้วนะบีม มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับคุณแม่ ผมนี่แหละครับ ที่เป็นคนตามจอแจคุณหมอเขาเอง
ตายตาเดียว นี่แกหูตามัวเข้าข้างคนอื่นเหรอ หรือว่าแกจะโดนของ
คนไข้คะ ดิฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกค่ะ
ฉันไม่เชื่อหรอก ก็หนูบีมบอกว่าเธอมันร้าย หนูบีมไม่มีทางโกหกฉันหรอก
ฉันว่าฉันจะไม่บอกเรื่องนี้แล้วนะคะ ฉันไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่ไปมากกว่านี้ งั้นฉันขอบอกคุณเลยแล้วกัน เมื่อเช้าฉันจะอัดวิดีโอส่งให้แม่นะคะ แล้วก็ดันมาเจอผู้หญิงคนนี้ นี่จ้ะแม่ หนูถึงแล้วนะ
เออดิยายจุ๋มไม่ได้เป็นอะไรมาก จะถอดสังขารมาทำไมก็ไม่รู้ แก่ปูนี้แหละเข้าโรงพยาบาลอยู่นั่นแหละโอ๊ยรำคาญ เออ ฉันก็ไม่ได้อยากมามากนักหรอก แต่ต้องสร้างภาพไว้ก่อน ฉันจะจับลูกชายเขาทั้งที มันก็ต้องลงทุนกันหน่อย เออแค่นี้แหละ
เธอว่าฉันแก่เหรอ
คุณป้าคะบีมอธิบายได้นะคะ จริงๆนะคะ
เธอไปอธิบายไกลๆฉันเลย ฉันไม่ฟัง หน้าไหว้หลังหลอกจริงๆ
คุณป้า
ไปเถอะบีม พี่ดีใจที่คุณแม่ได้เห็นท่าแท้ของน้องบีมสักที
พี่เดียว พี่ไล่กันแบบนี้ พี่ไม่ชอบบีมแล้วเหรอ
เปล่า พี่ไม่เคยชอบบีม และไม่เคยคิดจะชอบด้วย เพราะว่าพี่มีคนที่พี่ชอบแล้ว
ใครคะ พี่ชอบใคร
พี่ชอบ คุณหมอ และพี่ก็กำลังจะจีบคุณหมอเขาแล้วด้วย
คุณหมอ มีหนุ่มมาจีบอะค่ะ
คุณหยกเงียบเลยนะ
พี่เดียว
ไปกรีดขอส่วนบุญที่อื่นเลย ฉันเหม็นขี้หน้าเธอ
ก็ได้ ไปก็ได้
<laughs> คุณหมอคะฉันต้องขอโทษนะคะที่หูเบาไปหน่อย
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันไม่ติดใจอะไรหรอก
ค่ะ แต่เดียว
ครับคุณแม่
เมื่อกี้หนูบอกว่าจะจีบคุณหมอเขาใช่ไหมลูก
ใช่ครับ
เอาเลยลูกลุยเลยคุณหมอน่ารักแถมจิตใจดีแบบนี้แม่เอาใจช่วย
คนไข้คะ
คุณคะ จีบคุณหมอได้เต็มที่เลยนะคะ ปกติคุณหมอทำแต่งานจะได้ลงจากคานสักที
ถ้าอย่างนั้น ผมจะมาจีบคุณหมอทุกวันเลยนะครับ ถ้าคุณหมอไม่ใจอ่อนก็ให้มันรู้ไป
งั้น ฉันไปตรวจคนไข้ก่อนนะคะ
ทางโน้น
<laughs> น่าจะนอนน้อยไปหน่อยนะคะช่วงนี้
ตามไปทำคะแนนเลยค่ะ ตอนนี้หมอเขาออกเวรแล้ว ลุยค่ะ
ไปเลยลูก
ครับคุณแม่ คุณหมอครับ รอผมด้วย
แย่งทุนฉันโดนฉันสาปแช่งเรียนจบขอให้แกไม่ได้ดีแล้วตอนนี้ดูสิแกเป็นคนสวน
เครื่องตัดหญ้ามันเสียผมถึงต้องมาล้างสระว่ายน้ำนี่ยังไงล่ะครับ
แกก็ใช้ปากกัดหญ้าสิแล้วแกก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวแล้วแกก็กลืน
ไร้สาระไม่เลิกทั้งคู่เลย
คุณแม่คะเขาว่าเราค่ะ
ไอ้เซิร์ชไปกินหญ้า
เฮ้ย ไม่ได้ยินหรือไง ฉันบอกให้ไปยกกระเป๋า ยังมายืนหูทวนลมอีก
ตาเดียวทำไมมันยังไม่มาอีกลูก
ไม่รู้เหมือนกันครับคุณแม่ ลุง หูหนวกเหรอ หรือจะให้ผมแค่หูให้ เอาเฮ้ย ไปยกกระเป๋าให้ฉันเดี๋ยวนี้ เร็ว
โทษนะคะ มีอะไรกันเหรอคะ
ผมให้ลุงเขายกกระเป๋าให้ แต่เขาไม่ยอมไป แถมยังทำท่ากวนผมอีก
อ๋อ ลุงเขาไม่ได้กวนหรอกค่ะ ลุงเขาหูหนวก แล้วอีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ใช่หน้าที่ของลุงด้วย ที่จะต้องมายกกระเป๋าให้ลูกค้าค่ะ
แต่ฉันสั่งมันก็ต้องทำ พวกเหลือบลิ้นไหลแมงมอดเม็ดงาเป็นภาระของรีสอร์ทแท้ๆฉันจะไล่ไปให้หมด
โทษนะคะ ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครเหรอคะ ถึงมีสิทธิ์มาไล่คนของฉัน
หน่อยกล้าพูดนะหล่อนว่าคนของฉัน ฉันนี่แหละเจ้าของรีสอร์ท
ตั้งแต่เมื่อไหร่คะ คุณจิรายุขายรีสอร์ทให้คุณเหรอคะ
ตอนนี้ยัง แต่น้องสาวฉันเป็นแฟนกับคุณจิรายุ ไม่นาน พวกเราก็จะเป็นเจ้าของรีสอร์ท
ไปยกกระเป๋าเดี๋ยวนี้
ลุง เดี๋ยวลุงไปยกกระเป๋าที่รถ เอาไปไว้ที่ห้องนอนนะ เดี๋ยวหนูไปช่วยจ้ะ
ตะเดียว
ครับคุณแม่
ไปดูสิเดี๋ยวมันจะขโมยของ เดี๋ยวแม่จะไปเดินดูสวนไผ่ตรงนี้หน่อย
ครับ
พี่มิว
หืม
รักบีมไหม
รักสิ ถามทำไมเหรอบีม
ถ้าเราแต่งงานกันยกรีสอร์ทนี้ให้บีมได้ไหมบีมอยากมีรีสอร์ทเป็นของตัวเอง
รอให้ถึงเวลานั้นก่อน แล้วเราค่อยว่ากัน
ก็ได้ งั้นตอนนี้ฝากงานให้พี่เดียวหน่อยได้ไหมพี่ชายของบีมตกงานเป็นผู้จัดการรีสอร์ทก็ได้
ตอนนี้รีสอร์ทมีคุณลูกหมูเป็นผู้จัดการอยู่แล้ว
ก็ไล่มันออกไปสิแล้วเอาพี่ชายบีมมาเป็นผู้จัดการแทน นะคะพี่มิวนะ นะพี่มิวนะ
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับขอโทษครับ ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆครับผมขอโทษอีกครั้งครับ พี่จุ๋ม
ไอ้เสิร์ชจริงๆด้วยไอ้เสิร์ชไอ้เด็กทุนมหาลัย นี่อย่าบอกนะว่าแกเป็นคนสวนคนตัดหญ้าที่รีสอร์ทนี้
ใช่ครับผมว่างก็เลยมารับจ้างตัดหญ้านะครับพี่จุ๋ม
โอ้ยเป็นยังไงล่ะแย่งทุนฉันโดนฉันสาปแช่งเรียนจบขอให้แกไม่ได้ดี แล้วตอนนี้ดูสิ แกเป็นคนสวน
พี่จุ๋มครับ มันไม่เกี่ยวกับการสาปแช่งหรอกนะครับ ผมเต็มใจทำเอง ใครๆก็ทำกัน มันเป็นอาชีพที่สุจริต
อ๋อเหรอ ไหนลองทำท่าบึ้นๆสิ ฉันจะขอถ่ายรูปหน่อย เอาสิเสิร์ชยืนให้เท่ๆหน่อย เพื่อนๆในกลุ่ม เขาจะได้กระเลี้ยวกิ่วกิ้ว <laughs> เร็วๆ มาแล้วมาเร็วมอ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  เฮ้ยเสิร์ชมาเร็วเกินไป ไปไปพี่ช่วยแม่ด้วย
คนอะไรเนี่ย ไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี นิสัยก็ไม่เปลี่ยน
ไปค่ะคุณแม่ ไม่รู้ว่าน้ำเย็นหรือเปล่าเนาะ
น่าจะเย็นแหละลูกกำลังสบาย ไอ้เสิร์ช
อ้าว พี่จุ๋ม
ไปที่อื่นก่อน ฉันกับลูกสาวจะมาเล่นน้ำ
ไม่ได้หรอกครับพี่จุ๋ม ผมยังทำความสะอาดไม่เสร็จเลย
หืมแกก็ไปตัดยงตัดหญ้าทำอย่างอื่นก่อนสิ
ก็ไม่ได้อยู่หรอกครับพี่จุ๋ม
ทำไมไม่ได้
เครื่องตัดหญ้ามันเสีย ผมถึงต้องมาล้างสระว่ายน้ำนี่ยังไงล่ะครับ
หืมเครื่องมันเสีย แกก็ใช้ปากกัดหญ้าสิ ไม่เห็นจะยากเลย แล้วแกก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยว แล้วแกก็กลืน ของโปรดคนสวนอย่างแกไม่ใช่เหรอ
ไร้สาระไม่เลิก ทั้งคู่เลย
คุณแม่คะเขาว่าเราค่ะ
ไอ้เสิร์ชไปกินหญ้า
พี่จุ๋มก็ลองพาลูกพี่จุ๋มกินให้ผมดูก่อนสิครับ
ย้อนฉันเหรอ มันไส้นะ
อุ้ยลุงไหนบอกว่าน้ำยังเล่นไม่ได้ไง ทำไมชิงเล่นซะก่อนล่ะ
คุณแม่ครับ เกิดอะไรขึ้นครับ
ไม่มีอะไรหรอกลูก ไอ้เสิร์ชมันอยากเล่นน้ำแม่ก็เลยส่งเคราะห์ให้
เป็นอะไรหรือเปล่าคะท่านประธาน
เป็นหรือเปล่าครับคุณพ่อ
อะไรนะ
คุณพ่
ท่านประธาน
ทำกับคุณพ่อผมขนาดนี้ พวกคุณออกไปจากรีสอร์ทผมเดี๋ยวนี้
ลูกบิวใจเย็นๆนะพ่อเสิร์ชใจเย็นๆนะ
พี่มิวไม่รักบีมแล้วเหรอ
แล้วงานผมล่ะครับ
ออกไปเดี๋ยวนี้ หรือจะให้ผมแจ้งตำรวจ ข้อหาบุกรุก และทำร้ายคุณพ่อผม
ไม่นะไม่ตะเดียวยังไม่ได้ออกไปลูกไป
สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ เกิดเป็นคนอย่าเนรคุณคน